ในพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉบับที่ 5 ที่ประกาศใช้เมื่อวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2562 แล้วก็มีผลใช้บังคับถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็คือมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 17 เมษายน 2562 เป็นต้นไปนะครับ ใน สาระสำคัญในพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็คือกำหนดให้การมีสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นเนี่ยก็ให้เป็นไปตาม กฎหมาย ที่ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น นะครับซึ่ง ในการประกาศคราวเดียวกันเนี่ยก็มีพระราชบัญญัติฉบับนี้ขึ้นมาด้วย นะครับ คือในมาตราที่ 3 บอกว่าให้ยกเลิกความในมาตราที่ 9 แห่งพระราชบัญญัติบริหารราชการ แห่งพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2540 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉบับที่ 3 พ.ศ. 2546 และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน ความที่ใช้แทนบอกว่าผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น นะครับนั่นก็ต้องไป ดูที่พระราชบัญญัติ สภา พระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 นะครับ ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นก็เอาเขตอำเภอเป็นเขตในการเลือกตั้ง การเลือกตั้งครั้งที่ 1 ถ้าได้จำนวนสมาชิกมาไม่ครบให้มีการเลือกตั้งใหม่เมื่อมีการเลือกตั้งใหม่แล้วยังได้สมาชิกมาไม่ครบก็ให้จำนวนสมาชิกสภาเท่าที่มีอยู่ปฏิบัติหน้าที่จนครบวาระเว้นแต่จำนวนสมาชิกที่ได้รับการเลือกตั้งมานั้นเนี่ยไม่ถึง2 ใน 3 ของจำนวนสมาชิกที่พึงมี นะครับ ใน สาระสำคัญนะครับในส่วนที่ เกี่ยวข้องกับ ข้อสงสัยว่าสมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้ใดสิ้นสุดลง ตามมาตราตามวงเล็บ 4 วงเล็บ 5 วงเล็บ 6 หรือเมื่อได้รับแจ้งจากคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าสมาชิกภาพ ของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้ใดสิ้นสุดลงตามวงเล็บ 6 ผู้มีหน้าที่ในการดำเนินการสอบสวนก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด มีหน้าที่ในการสอบสวนให้แล้วเสร็จภายใน 60 วันนับจากวันที่ มีข้อสงสัยหรือได้รับแจ้งจากคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วแต่กรณี และ ให้ดำเนินการคำวินิจฉัยให้แล้วเสร็จเนี่ยภายใน30วัน ตั้งแต่วันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสอบสวนให้แล้วเสร็จหรือ ที่ได้รับผลการสอบสวนจากคณะกรรมการการสอบสวน แม้ว่าสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้นั้นเนี่ยจะได้พ้นจากตำแหน่งไปแล้วไม่ว่าด้วยเหตุใด ยกเว้น เพราะเหตุตายหรือพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเกิน2ปี ในกรณีที่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนและไม่สามารถดำเนินการสอบสวนกรณีตามวงเล็บ5วงเล็บ6ให้แล้วเสร็จภายในกำหนดดังกล่าว ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ขอขยายได้ไม่เกิน30วัน ทั้งนี้การดำเนินการสอบสวนและวินิจฉัยให้เป็นไปตามกฎหมายหลักเกณฑ์ วิธีการที่ กำหนดในกฎกระทรวงนะครับ ในประเด็นต่อมา ในกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผู้นั้นสิ้นสุดลงตามวงเล็บ4วงเล็บ5วงเล็บ6ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศคำวินิจฉัยให้ทราบโดยทั่วกัน ไม่ว่าผู้นั้นเนี่ยจะพ้นจากตำแหน่งไปก่อนแล้วหรือไม่ก็ตาม โดยในคำวินิจฉัยนั้นให้ระบุเหตุที่ทำให้พ้นจากตำแหน่งไว้ และให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้นั้นสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่มีเหตุตามวงเล็บ4วงเล็บ5วงเล็บ6แต่ไม่กระทบต่อการดำเนินงานและการรับค่าตอบแทนที่ได้กระทำไปก่อนวันที่มีการประกาศคำวินิจฉัย ถ้าในขณะที่ประกาศคำวินิจฉัยดังกล่าวผู้นั้นกำลังดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นอันเป็น ผลจากการเลือกตั้งต่างวาระหรือต่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกัน ให้ผู้นั้นพ้นจากตำแหน่งที่กำลังดำรงอยู่ด้วย และในกรณีที่เป็นเหตุให้ถูกห้ามใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือสิทธิเลือกตั้ง ให้ถือว่าวันประกาศคำวินิจฉัยนั้นเป็นวันเริ่มนับระยะเวลาต้องห้ามดังกล่าวทั้งนี้คำวินิจฉัยของผู้ว่าการจังหวัดตามมาตรานี้เป็นที่สุด ก็เป็นข้อ กฎหมายที่กำหนดเอาไว้คล้ายๆกันกับการเป็นการสิ้นสุดหรือข้อสงสัยในเรื่องของสมาชิกภาพของ แต่ละประเภทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับคล้ายๆกันนะครับท่านสามารถทำความเข้าใจโดยรวมได้แต่มันก็จะมีส่วนที่แตกต่าง ในแต่ละประเภทอยู่นะครับ ในพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉบับที่ 5 นี้ได้กำหนดคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเอาไว้ว่าจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 35 ปีนับถึงวันที่มีการเลือกตั้ง และจะต้องเป็นบุคคลที่สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าหรือเคยเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้บริหารส่วนท้องถิ่นหรือ สมาชิกรัฐสภา ในส่วนนี้นะครับถ้าข้อสอบจะเอาไปเป็นช้อยในการ หลอกเราในห้องสอบ คนที่จะเป็น นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ถ้าไม่สำเร็จปริญญาตรี แต่เคยเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นได้ไหม ถ้าตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ เขาบอกว่า คนที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ 1 จะต้องเป็นผู้ที่อายุไม่ต่ำกว่า 35 ปีนับถึงวันเลือกตั้ง 2 สำเร็จปริญญาตรีหรือเทียบเท่า หรือเคยเป็นสมาชิกสภา จังหวัด สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกรัฐสภา อันคนที่มีประสบการณ์ในการเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล จะไปสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และไม่จบปริญญาตรีไม่ได้ นะครับ งงไหมครับเอาใหม่นะครับ ผู้ที่จะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ 1 อายุ 35 ปีขึ้นไป 2 สำเร็จปริญญาตรี ถ้าไม่จบปริญญาตรีนะครับจะต้องเคยเป็นผู้บริหารท้องถิ่นได้เป็นนายกอบต.เป็นนายกเทศมนตรีก่อนไปก่อนได้นะครับแต่เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือเป็นสมาชิกสภาเทศบาล ไปสมัครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่ได้นะครับหรือคนที่ เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น เป็นสมาชิกสภาอบต.เป็นสมาชิกสภาเทศบาล จะไปสมัครเป็นนายกอบจ.ได้ในกรณีที่ท่านจบปริญญาตรี ขึ้นไปนะครับจึงจะสมัครได้คือ ทำความเข้าใจสลับกันนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจได้ชัดเจนสร้างความมั่นใจในการเตรียมตรวจสอบให้ท่านได้มากยิ่งขึ้นนะครับถ้าท่าน งงก็ หยุดกลับย้อนกลับมาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในประเด็นต่อมานะครับ วาระในการดำรงตำแหน่งของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็มีวาระคราวละ4 ปีเป็นติดต่อกันได้ไม่เกิน2วาระ ไม่ครบ4 ปีก็นับเป็น1วาระ เมื่อครบ2วาระแล้วท่านจะต้องเว้นไป4 ปีจึงจะสามารถกลับมาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับทำความเข้าใจโดยภาพรวมแบบนี้นะครับ ในกรณีที่มีข้อสงสัยใน การ สิ้นสุด การเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ ดำเนินการในการสอบสวนให้แล้วเสร็จภายใน60 วันถ้าเกิดว่าไม่แล้วเสร็จก็ขอขยายได้อีก30 วันคำวินิจฉัยของผู้ว่าก็เป็นอันสิ้นสุด นะครับแล้วก็การ เมื่อมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ยก็มีการประกาศคำวินิจฉัยให้ทราบโดยทั่วกัน นะครับการวินิจฉัยนั้นเนี่ย ทำความเข้าใจโดยภาพรวมว่า การวินิจฉัยนั้นถึงแม้ว่า เมื่อมีการแจ้ง เหตุที่ พึงสงสัยนะครับแล้ว ท่านได้ไปดำรงตำแหน่งเป็น สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือท่านเป็นอยู่หรือท่านไม่เป็นอยู่ที่อื่นนะครับคำวินิจฉัยเมื่อมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ยเมื่อมีการประกาศคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะครับ เมื่อให้ท่านหยุดบทบาทลงเนี่ยก็ท่านก็ต้องหยุดบทบาทลงเหมือนกันนะครับเป็นตามความเข้าใจโดยภาพรวมเหมือนกันกับของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเภทอื่นๆเหมือนกันนะครับ จุดหนึ่งนะครับ เมื่อไม่มีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเท่าที่จำเป็น ก็เหมือนกับของเทศบาลนะครับ ถ้ามีคน ครองตำแหน่งอยู่แต่ไม่สามารถมาปฏิบัติราชการได้เขาก็จะให้ใช้คำว่ารักษาราชการแทน แต่ในกรณีที่ ไม่มีตัวบุคคลครองตำแหน่งอยู่ ปลัดทำหน้าที่แทนก็เรียกว่าปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับ ข้อสอบอาจถามได้นะครับว่าเมื่อไม่มี นายกอบจ.นะครับใครจะทำหน้าที่ ก็คือปลัดนะครับปลัดทำหน้าที่เนี่ยใช้คำว่าอะไร ใช้ว่ารักษาราชการแทนหรือปฏิบัติหน้าที่แทน ถ้าไม่มีตัวนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่มีคนครองตำแหน่งอยู่เนี่ยก็ใช้คำว่า ปลัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับส่วนปลัดมีหลายท่านก็จะมีกระบวนการใน การรักษาในกระบวนการปฏิบัติหน้าที่แทนตาม ข้อกำหนดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ การจ่ายเงินขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็เหมือนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเภทอื่นๆนะครับก็คือ ไม่ให้จ่ายเงินให้คณะผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนจังหวัด สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประธานสภารองประธานสภา ข้าราชการการเมืองนะครับไปศึกษาดูงานในต่างประเทศแต่มีเหตุอยู่เว้นแต่นะครับมีเว้นแต่ไว้อยู่นะครับ แล้วก็การ ใน ผู้ที่ดำรงตำแหน่ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดรองประธานสภาองค์การส่วนจังหวัดและสมาชิกสภาองค์การที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในวันก่อนที่พระราชบัญญัติฉบับนี้ใช้บังคับตามประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ 85/2557 เรื่องการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือบริหารท้องถิ่นเป็นการชั่วคราวลงวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 และคำสั่งหัวหน้ารักษาความสงบแห่งชาติที่ 1/2557 เรื่องการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือบริหารท้องถิ่นเป็นการชั่วคราวลงวันที่ 25 ธันวาคม 2557 ยังคงดำรงตำแหน่งต่อไปจนกว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งจะประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นโดยให้พ้นจากตำแหน่งแต่วันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศให้มีการเลือกตั้ง หรือจนกว่าจะพ้นจากตำแหน่งด้วยเหตุอื่นตามประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติและคณะรักษา ความสงบแห่งชาติและคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติดังกล่าว แตกต่างกับของกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครนั้น ให้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครไปสิ้นสุดในวันก่อนวันที่มีการเลือกตั้ง แต่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับสิ้นสุดเมื่อมีการประกาศ วันเลือกตั้ง นะครับเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศให้กำหนดให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดใด ให้ประกาศคณะ รักษาความสงบแห่งชาติและคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบตามวรรคหนึ่งเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้ององค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นเป็นอันยกเลิกไป ในส่วนนี้คล้ายๆว่าในแต่ละจังหวัดนั้นเนี่ยอาจจะมีการเลือกตั้งไม่ พร้อมกันทั้งประเทศ อาจจะมีการประกาศเลือกตั้ง ในแต่ละจังหวัดก่อนก็ได้คือเป็นช่องของพระราชบัญญัติเอาไว้ว่า ให้เกิดขึ้นในเฉพาะจังหวัดนั้นๆได้นะครับ ในมาตราที่ 27 มาตราที่ 28 นะครับให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือผู้ที่ลงตำแหน่งในองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้น เฉพาะบรรดาที่ถูกระงับการปฏิบัติหน้าที่หรือ เอาใหม่นะครับ ให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือผู้ที่ดำรงตำแหน่ง ในองค์การบริหารส่วนจังหวัดเฉพาะบรรดา ที่ถูกระงับการปฏิบัติราชการหรือหน้าที่ในองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยไม่ได้รับค่าตอบแทนตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่เกี่ยวข้องพ้นจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนด ให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้น แต่ไม่กระทบต่อการดำเนินงานต่อไปตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ นั้นแก่บุคคลดังกล่าว ครับ แล้วก็ในมาตราที่ 29 ระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่ออกโดยมาตราที่ 74 วงเล็บ 9 แห่งพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พ.ศ. 2540 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติฉบับนี้จะกำหนดให้ความคุ้มครอง การจ่าย เงินที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้จ่ายไปแล้วก่อนวันที่ระเบียบในเรื่องนั้นใช้บังคับก็ได้ แต่ให้คุ้มครองได้เฉพาะที่ได้จ่ายโดยสุจริตและเป็นไปตามหนังสือสั่งการหรือหนังสือกำหนดแนวทางปฏิบัติของกระทรวงมหาดไทยที่ออกก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยมาตราที่ 74 วงเล็บ 9 แห่งพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ.ศ. 2540 ซึ่งมีผลใช้บังคับอยู่ในวันก่อนวันที่พระราชบัญญัติฉบับนี้ใช้บังคับ และมีการกำหนดให้คุ้มครองการจ่ายเงินที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้จ่ายไปแล้วก่อนวันที่ระเบียบดังกล่าวใช้บังคับเฉพาะที่จ่ายไปโดยสุจริตและเป็นไปตามหนังสือสั่งการหรือหนังสือกำหนดแนวทางปฏิบัติของกระทรวงมหาดไทยที่มีผลใช้บังคับได้แล้วก็ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้รับสนองพระ ราชโองการนะครับ เหตุที่ ประกาศ ระเบียบ ประกาศพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉบับที่ 5 นี้นะครับก็ด้วยเหตุ โดยที่เป็นการสมควรแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติที่เกี่ยวกับคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและจำนวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้สอดคล้องกับกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด รวมทั้งแก้ไขเพิ่มเติมการสิ้นสุดสมาชิกสภา สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด การพ้นจากตำแหน่งของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดรวมทั้งการกระทำอันเป็นการต้องห้าม ของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลขานุการของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตลอดจนอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดและกำหนดและการกำกับดูแล องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อให้ได้มาซึ่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและผู้ที่กระทำหน้าที่ช่วยเหลือในการบริหารราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เหมาะสมแก่การปฏิบัติหน้าที่ มีความซื่อสัตย์สุจริตสามารถปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวม เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลและมีประสิทธิภาพจึงเป็นเหตุให้ตราพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉบับที่ 5 พ.ศ. 2562 นี้ขึ้นมานะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิชมรมมหาบัณฑิตนะครับหรือว่าติวเตอร์วุฒินารามนะครับท่านสามารถที่จะขอไฟล์ PDF นะครับที่เป็นตัวบทของพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉบับที่ 5 ด้วยการเพิ่มไลน์นะครับ บันทึกหมายเลข 0972313536 นะครับขึ้นไลน์โปรไฟล์บอกพี่วุฒิชมรมมหาบัณฑิตหรือว่าติวเตอร์วุฒินารามนะครับแล้วก็ทักมาว่าขอไฟล์ PDF พระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉบับที่ 5 พ.ศ. 2562 หรือท่านจะไปดาวน์โหลดได้ที่ ลิงก์ได้คลิปนี้นะครับแล้วก็เอามาปริ้นมาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก็ได้ท่านไม่ดาวน์โหลดก็ บันทึกไลน์เพิ่มไลน์ขึ้นมาแล้วก็ทักผมมาขอไฟล์ PDF ได้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการบอกต่อนะครับขอให้ท่าน มี ท่านที่ตั้งใจสอบนะครับหากว่าเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านนะครับก็กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้นะครับแล้วก็หากท่านเห็นว่ามันมีประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยนะครับก็แชร์ ความรู้แชร์ ลิงก์นี้คลิปนี้นะครับให้กับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบข้าราชการอยู่ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกับผมในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ